เอ๊ะ พังไหมน่ะ
ทำไมนึกถึงตอนที่อยู่บางมดนะที่ปั่นจักรยาน
<chuckles> มันไม่กลัวแล้วเนาะ
เอานะเอานะมามา นี่เชื่องเหมือนเดิมเชื่องเหมือนเดิม ร้านร้านที่ดูนะมันมีหลายโซนไงนี่ก็หนึ่งโซนด้านนู้นอีก
นี่ไง มันมีเนี่ย
อ๋อนั่นไงเกี่ยวพวกเซรามิกใช่ปะมีเซรามิก
ใช่
shop ซีฟู้ดด้วย ของหวานมีครบทุกอย่างอ่ะ
อ่า ห้องน้ำก่อนเลย
ไป
ร้านนี้เหรอ
เอ๊ะมันน่าจะเป็นโรงซ่อมอะไรบางอย่างนะเนี่ยฮะ
<chuckles>
เราน่าจะหิวจนตาลายในลักษณะเลยนะ กลับจากดูนกแล้ว หมดแรงหมดแรง
แรงหมดแรง
ต้องไปเติมพลัง ไปหาร้านข้าวกินกัน เออแต่ปีนี้ก็รู้สึกว่ารถนกก็เยอะเหมือนเดิมนะ
รู้สึกว่านกตัวโตขึ้นรู้สึกว่า
เนาะ อืม
มันอ้วนขึ้นเนาะ
แล้วเหมือนนกอยู่ที่พื้นก็เยอะขึ้นเหมือนกันนะนกตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันคือคิดว่ามันคงแบบอาจจะบิน
แสดงว่ากากหมูหนังไก่กินเยอะปีนี้
<laughs> คือคิดว่านกที่ตัวเล็กๆหน่อยอยู่ที่พื้นอ่ะอาจจะแบบว่ารู้ว่าไม่ไม่สามารถจะบินสู้แย่งตัวใหญ่ได้หรือเปล่าก็เลยแบบ
บางทีก็แบบอยู่ข้างล่างอยู่กับพื้นเนาะ
พื้นหรือเปล่า
เก็บนู่นนี่นั่นกินอ่ะนะแบบ
<laughs>
เฮ้ย เขาจะ บินตลอดเวลาก็ไม่ได้ละมั้ง
เออแต่ดูแต่ถ้าเกิดสังเกตอะด้านล่างนกจะตัว เล็กๆหน่อยถ้าด้านล่างนะ ถ้าเกิดตัวที่บินมาแย่งข้างบนก็จะตัวใหญ่หน่อย
แล้วร้านที่เรากำลังจะไปคือชื่อร้านอะไรนะคะ
สายลม เห็นไหม
สายลม
สายลมสายลมสายลม น่าจะใช่วะ นี่ปะวะ เคฟกล้วย ดูซ้ายมือได้ปะ
เออไปเถอะ
ใช่
รถเยอะมากเลยอะ
โอ้ ใช่นะนี่ไงสายลมเจอป้ายละสายลมเนี่ย
ใช่ใช่ไหมโอเค
ถึงแล้ว เต็มเหรอครับ
ด้านนู้นเต็มเหรอคะ
เต็มหมดเลยไม่ต้องเข้าเลย
<chuckles> อ๋อ
คนเต็มรถเต็มเลย ร้านร้านนี้ดูนะมันมีหลายโซนนี่ก็หนึ่งโซนด้านนู้นอีกนู่นอีก
ร้านเดียวแต่มีหลายโซน
เออเยอะมากเลย
ร้านค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่เฮ้ยทำให้ถึงทำให้นึกถึงช็อกโกแลตวิวใช่ป่ะที่ไปกันมานั่นก็มีหลายโซนนะใช่ไหม
เออ
อืม มีเค้กกล้วยเขาบอกเลยอิง
อะไรนะ
เขาบอกเค้กกล้วยอย่าลืมซื้อกลับบ้านนะคะเขาบอก
อืมแต่น่าจะอิ่มข้าวก่อนแล้ว
<laughs>
นี่ไง มันมีเนี่ย
อ๋อสเกี่ยวพวกเซรามิกใช่ป่ะมีเซรามิก
ใช่
shop ซีฟู้ดด้วย ของหวานมีครบทุกอย่างอ่ะ
อ่าห้องน้ำก่อนเลย
ไป
ร้านนี้เหรอ ใช่ปะ
เอ๊ะมันน่าจะเป็นโรงซ่อมอะไรบางอย่างนะเนี่ยฮะ เราน่าจะหิวจนตาลายในลักษณะใช่ไหม
ไม่เข้า เออ อ๋อ กว่าจะไปถึงร้านอาหารก็
มีกิจกรรมเลยหนึ่งกิจกรรมวันนี้ป่ะ มีอะไรอ่ะ paint นาฬิกาปั้นดินเซรามิก เฮ้ยมี paint ผ้าบาติกด้วย paint ถุงผ้า paint หมวก paint ไข่ paint ถุงเก็บความเย็นอ๋อกิจกรรมวันนี้
แบบรอนานนี้เหรอก็หากิจกรรมให้ลูกค้าทำเงี้ยเหรอ
อืมนี่เต็มเลยดูสิ
นี่ไง
อ่านี่ไงนี่ไง
เออ ใช่
แต่เขาขี้อายแค่นั้นเอง ด้านในก็มีเหมือนปะเต็มเลย
อืม
เอ๊ะจะถึงที่ไม่ได้นะ
มีอะไรให้ดูเยอะ
สงสัยอันนี้ก็จะซื้อนานแล้ว ซื้อนานแล้ว
<chuckles>
ซื้อนานแล้ว อันนี้ก็ซื้อนานแล้ว หรือมาเหมาะจังหวะรอเมื่อกี้ ซื้อเรียบร้อยแล้วมั้ง ดูจากลักษณะแล้ว มันสูงเนี่ยเธอก้าวได้หรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> ได้โต๊ะที่เท่าไหร่
ไม่แน่ใจกำลังเขากำลังพาเข้าไปอยู่
เอ ร้านใหญ่เลยนะ
ใหญ่มาก
แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะ
มาทางนี้เลย ตอนนี้ตอนนี้
สมาชิกพร้อม
ขอให้ขอให้
ใช่ปะ
อ๋อโอ้บรรยากาศตอนเย็นเริ่มพบ
ไม่เย็นแล้วเนี่ย ค่ำละ
หนึ่งทุ่มพอดี
เออ
ทวิภพหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เปิดประตูไปอีกมิติหนึ่งทวิภพระวังนะ
เออ ข้ามไปดิ
ระวังนะ
เออ ระวังรถด้วย ได้ยินแต่เสียงค่ะ
ได้ยินเสียงคลื่นป่ะนี่สู้นะสู้สู้
ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> เห็นอะไรไหมล่ะไม่เห็นอะไรเลยเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นอะไรไหม
ไป เข้าร้านกัน <laughs> ไปเข้าร้านกัน
ระวังหักนะ
ร้านค่อนข้างใหญ่เลย กินอิ่มแล้ว
อิ่ม อิ่มแล้ว ดูดิ
กลับ
ตอนขามารถเต็มลานจอดรถเลยอันนี้ โล่งแล้ว
อันนี้เหมือนช่วยเขาปิดร้านไปด้วยนะเนี่ย
<laughs>
เขาเชิญออกจากร้านหรือเปล่าเมื่อกี้
เหมือน อยู่ส่งแขก
ส่งแขก
เหมือนอยู่ส่งแขก ตอนกลางคืนก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ก็เงียบสงบไง
เออ ดูดิ มีลมข้างบนด้วย
ลมอะไร
นี่เนี่ยเห็นป่ะดูยอดดิ
เอ มันจะถ่ายเห็นได้ไงล่ะ เครื่องนี้
เข้าร้านจอดรถกันครับ อิ่มอิ่มจังจัง
จากที่กินเดินมาลานจอดรถประมาณ ห้าร้อยเมตรได้ไหม
<laughs>
ย่อยพอดี
เออย่อยพอดี ระหว่างทาง กลับนี่ต้องเติมพลังสักหน่อย
เฮ้ย
อ้าว
สวัสดี ขอความสว่างให้เราหน่อย <laughs>
<laughs> อ้าว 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 แบตเตอรี่หมดแล้วครับ ได้เวลา ได้เวลาปิดไฟแล้ว
อืม โอเค เจอกัน
เจอกัน
คลิปหน้า
บ๊ายบาย